เอาละนะครับ ก็สวัสดีทุกคนชาวออกซิเจนหายใจกันในตอนนี้กันด้วยนะครับ รอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นคลิปปักหมุดในชีวิตของผมหรือว่าในช่องนี้เลยนะครับ เพราะว่า จากช่วงเวลาหลายปีที่พวกเราอยู่ด้วยกันมานะครับ ตอนนี้ช่องเราก็เดินทางมาครบ สิบ ปี เอ้ย หนึ่งหมื่น ซับแล้ว สิบ ปีบ้าอะไรล่ะ <laughs> ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะพูดนะครับเกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ ต่างๆที่ได้ถามผมเข้ามาเนาะ แล้วก็ประสบการณ์การทำ YouTube นะครับที่ผ่านมาประมาณสัก สามถึงสี่ ปีได้เนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่อย่างแรกเลยก่อนเริ่มคลิปเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าขอบพระคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ยังคงกดดูกดติดตามนะครับหรือว่ายังเข้ามาแวะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับผมเห็นจากหลังบ้านทั้งหมดถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจชั้นยอดให้ผมได้เลยนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาที่อย่างแรกกันก่อนเลยนะครับกับคำถามนะ ความรู้สึกตอนนี้กับความรู้สึกที่เล่นแรกๆต่างกันมากไหมครับยังมีความสุขกับมันที่ได้เล่นอยู่หรือเปล่าตอบแบบใจจริงเลยนะครับก็ยังเรียกได้ว่ามีความสุขอยู่นะค่อนข้างแฮปปี้กับเกมนี้อยู่นะครับ ความรู้สึกตอนนี้กับความรู้สึกตอนนั้นต่างกันมากไหมส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างจะต่างกันมากนะครับช่วงแรกที่เล่นเนี่ยผมมักจะ hype กับตัวละครใหม่ๆมากขึ้นเล่นด้วยความสุขมากกว่านี้แล้วกันอา คือปัจจุบันเนี่ยเกมมันต้องตาม meta ตามกระแสค่อนข้างจะเร็วเลยครับเมื่อก่อน สามถึงหก เดือนจะมาหนึ่งตู้นะครับคุณสุ่มหนึ่งตู้เนี่ยคุณก็ยังตามเล่นได้เรื่อยๆแต่ปัจจุบันเนี่ยคือเดือนเดียวเนี่ยแทบจะหลุด meta ไปแล้วนะครับเพราะงั้นผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมันชาร์จเงินคนเล่นมากขึ้นแต่ถามว่าเกมมันต้องอยู่รอดอะไม่งั้นถ้ามันไม่ชาร์จเราเลยมันก็จะอยู่ไม่ได้มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับซึ่งผมก็เข้าใจได้นะแต่ถามมีความสุขไหมยังมีความสุขอยู่นะครับ คำถามถัดมานะครับก็ขออนุญาตรวมกันเลยนะเพราะว่าคำถามเขาจะคล้ายคลึงกันนะครับคำถามแรกนะครับก็คือผมเรียนจบหรือยังต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งเรียนจบมานะครับจบปริญญาตรีเนาะเล่นมานานไหมเนี่ยต้องตอบจริงๆนะครับว่าประมาณหกปีถ้ารวมปัจจุบันด้วยนะครับที่ครบรอบเจ็ดปีเนี่ยผมมาเล่นตอนที่เป็น Anniversary หนึ่งปีพอดีนะครับ ตอนที่เป็นโงกุนบูเบจิต้าบูแล้วก็เบจิโต้นะครับยังจำได้เลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเล่นตอนม.ปลายแล้วเพื่อนแนะนำนะผมก็เลยลองโหลดมาเล่นแล้วก็ดันได้ Legendary ตัวแรกมาซะอย่างนั้นนะครับ คือก็เลยเล่นมาตลอดเลยแล้วก็ลบๆเลิกๆแม้กระทั่งมีขายดีไปบ้างเยอะแยะมากๆนะแล้วต้าสี่พี่ยังชอบอยู่ไหมถ้าเกิดเป็นต้าสี่ ยู แอล ใช่ไหมครับส่วนตัวผมก็ยังคงชอบอยู่นะโกกุนสี่ ยู แอล ถือว่าเป็นตัวละครที่ผม so love เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอยากให้มัน buff หน่อยแม่งกระโปกเหลือเกินตอนเนี้ย คำถามถัดมานะครับมักจะเป็นสิ่งที่คนถามกันมาเยอะมากเกี่ยวกับแนวทางของช่องนะครับว่าหลักๆแล้วช่องของเราจะไปทางไหนนะอยากบอกก่อนเลยนะครับว่าช่องของเราเนี่ยก็จะออกแนว Dragon Ball นั่นแหละแต่ว่าจะมีเกมอื่นเนี่ยแทรกเข้ามาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่ผ่านมาที่ผมหยิบ sixty Second เอย อ่า Who is my neighbor เอยหรือว่า Sparking Zero ต่างๆแต่ว่า Sparking Zero เนี่ยเกมแม่งตายไปแล้วตอนเนี้ยเกมใหม่อย่างไอ้เจ้า Dragon Ball Gekishi อะไรพวกนี้นะครับอย่าง Seven Knights ต่างๆนานาเนี่ยผมก็จะหามาเล่นนะเนาะอะไรที่มันน่าเล่นแล้วรู้สึกว่าผมมี passion ในการเล่นเนี่ยก็จะหาลองมาเล่นดูนะครับขยายช่องไปเรื่อยนั่นแหละส่วนอีกสองคำถามนะครับที่ถามว่ามีครบรอบปีไหนบ้างที่ผมรู้สึกหมดกำลังใจมากที่สุด ก็ขอตอบเลยว่าเป็นปีล่าสุดอย่างปีที่เจ็ดนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นจุดเล้าโลมผมเนี่ยเป็นจุด trigger มาก่อนจะ เจ็ด ปีซะอีกนะครับ มันเริ่มด้วยที่ไดมะผมก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้สักตัวเลย พอมาเข้ารอบ เจ็ด ปี ทั้งโงกุน Ultra Instinct หรือว่าเบจิต้าบลูเนี่ยที่ผมสุ่มไปมาเกือบ สองหมื่น ก็ไม่ได้เหมือนกัน จุดนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยเกิดอาการลบเกมเลยนะครับ แบบมันคือจุดแตกหักคือ breaking point ของผมเลย แต่สุดท้ายผมก็กลับมานะครับ รู้สึกว่าไม่อยากทิ้งช่องนี้ไปอย่างนั้นนะครับ รู้สึกเก็บไว้ก่อนดีกว่าไง หลับตาเลย พ่อมึงอะลาดิส น่ารักมากนะครับ ก็ขอให้ช่องเราเนี่ยมันไปด้วยกันแสนซับได้จริงๆนะครับ สาธุ สาธุ แต่ไม่รู้ว่าคอนเทนต์ไหนมันจะพาไปแสนซับเหมือนกันนะ ถัดมานะครับ คิดว่า Dragon Ball Legends จะมีระดับใหม่ไหม จะเล่นอีกกี่ปีนะครับ ส่วนตัวเนี่ยระดับใหม่ผมว่า Ultra น่าจะเป็นสูงสุดของเกมนะ อาจจะมี Ultra Legendary Finish ที่คนเขาโหยหากันก็ได้นะครับ คิดว่ามันคงไม่เกินไปกว่านั้นละ คือปัจจุบันเนี่ยเกมมันก็อยู่ในจุดที่อิ่มตัวนะ ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มความสดใหม่อะไรเข้ามาได้ ส่วนเล่นอีกนานไหมก็จนกว่าเกมมันจะหยุดทำตัวดีๆอ่ะ เออ หยุดทำตัวดีๆกับผมนะครับ มันอาจจะเป็นช่วงที่ผมท้อมากๆ หรือเกมมันจะเล่นตัวเก่าๆซ้ำๆเยอะไปจนผมรู้สึกเอียนเนี่ยก็ไม่ทราบได้จริงๆนะครับ พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับอ้าย ถ้าตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ พี่คิดอะไรถึงมาทำ YouTube กับปัจจุบันเนี่ย YouTube เป็นงานเสริมของผมไหม และอนาคตของผมเนี่ยอยากจะทำอะไรนะครับ คือคำถามนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคำถามที่ทำให้ผมอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเลยนะ มันเป็นจุดที่รู้สึกว่ามันควรจะเป็น Mark Point สำคัญหรือว่า Pin Point ในชีวิตผมสักหนึ่งจุดนะครับ ก่อนที่ผมจะตอบข้อนี้ผมอยากให้คู่คุณเนี่ยดูคลิปนี้กันก่อนนะ
สวัสดีครับพบกับไมค์ครับนะครับวันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟแอดมินเขาขอมานะครับเนี่ยเขาให้แลกกับ วี พี เนี่ยก็เลยทำมาจะโปรโมทเซิร์ฟเซิร์ฟเนี่ยไทยเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็จบการโปรโมทเซิร์ฟแค่นี้เด้อ
ใช่ครับ ที่พวกคุณเห็นเนี่ยมันไม่ใช่คลิปที่ผมไปดูดของคนอื่นมานะครับ แต่ว่ามันคือคลิปของผมเมื่อประมาณ สิบเอ็ด ปีก่อน หรือว่าช่วงที่ผมยังอายุหลักสิบต้นๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำการบ่มเพาะนะครับ ที่ผมอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เอยจากผู้ใหญ่ต่างๆ Inspiration หรือยูทูบเบอร์ดังๆที่เขาเล่นเกมเนี่ยผมเนี่ยมีความฝันมากๆจริงๆนะครับ เพราะงั้นตอนที่ทุกคนถามว่าทำไมถึงมาทำ YouTube ผมคิดว่า action นี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลที่ผมน่าจะใช้ได้เต็มปากนะครับว่า มันคือสิ่งที่ผมอยากจะเป็นมาตั้งแต่เด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับพี่เอก Heartrocker พี่เบริเฟอร์ต่างๆนะครับ คือพวกพี่เขาเนี่ยเป็นไอดอลในดวงใจของผมเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยอยากจะเป็นยูทูบเบอร์อย่างนั้นบ้าง แต่ว่าที่ผมมาเป็นยูทูบเบอร์ของ Dragon Ball เนี่ยก็เพราะว่าพี่ชายคนนี้ครับ ผมเชื่อได้เลยนะครับว่ายุคแรกๆเนี่ยที่ทุกคนเพิ่งเริ่มเล่น Dragon Ball ใหม่ๆ น่าจะเคยเห็นคลิปของพี่ชายคนนี้ผ่านตากันมาอย่างนับไม่ถ้วนนะครับ ซึ่งพี่บอยสติลเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่สอนผมเล่นเกมนี้ต่างๆเลย เขาทำข้อมูลอะไรไว้เยอะมากๆทำให้ผมเนี่ยเป็นปัจจุบันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะขอขอบคุณนะครับพี่บอยสติลและก็เหล่ายูทูบเบอร์สมัยก่อนนะครับที่ทำคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนี่ยที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเนี่ยอยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นอาชีพหลักของผมไหมคำตอบคือไม่นะครับเงินเดือนมันค่อนข้างจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากเลยล่าสุดได้สปอนเซอร์มาก็โดนแอดไปแล้วนะครับหนึ่งดอกก็หวังว่าสักวันหนึ่ง YouTube จะกลายเป็นอาชีพหลักที่ผมอยากจะเป็นได้จริงๆนะ ในส่วนคำถามถัดมานะครับเรียกได้ว่าคำถามนี้กะถามเผื่อทั้งครอบครัวเลย <laughs> มาข้อแรกนะครับอย่างแรกเลยอยากเล่นเกมอื่นไหมคำตอบคือมีอยู่แล้วนะครับในใจ คำถามที่สองคือสุ่มได้ตอนเกลือแล้วทำยังไงใช่ไหมครับส่วนตัวนะครับแค่สุ่มต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าผมจะเล่นไม่ไหวแล้วเท่านั้นเอง
พ่อมึงอะไรดิ
คำถามที่สามนะครับเมื่อมีเอเลี่ยนบุกโลกมาจริงเนี่ยจะบุกตอนไหนอืมน่าจะพรุ่งนี้แหละผมน่าจะตุยแล้วนะครับคำถามที่สี่ Dragon Ball Super Season สองจะมาตอนไหน น่าจะไม่มีทางมาหรอกนะเนื่องจากมังงะค่อนข้างกากเออใช้คำนี้ <laughs> คำถามที่ห้านะครับ Dragon Ball Sparking Zero พี่ยังเล่นอยู่ไหมครับคือผมเล่นนะครับแต่ว่าผมหาห้องในแมตช์ไม่เจอเลยเหมือนว่าเกมจะกลายเป็นเกมร้างไปแล้วนะ อืมเอาว่าอันนี้ให้คนดูตอบแล้วกันนะครับส่วนตัวผมว่านั่นแหละ และในคำถามสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับพี่ชอบ Dragon Ball เพราะอะไรพี่ดูช่วงไหนและชอบตัวร้ายภาคไหนสุดของ Movie นะครับผมเนี่ยดูช่วงไหนนะครับถ้าเกิดหมายถึงในไทม์ไลน์ของการ์ตูนเนาะ ก็ถ้าเกิดชอบที่สุดก็คงเป็นในช่วงของเซลล์กับฟรีเซอร์นะครับเนื่องจากว่ามันสนุกมากๆการ์ตูนค่อนข้างจะกดดันนะครับผมชอบอะไรที่แบบว่า มันเจียนตายเจียนแพ้นะครับไม่เหมือนภาคซูเปอร์ที่เหมือนการันตีล็อก win เลยอันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนตัวร้ายของ Movie นะครับที่ผมชอบที่สุดแล้วนึกขึ้นมาชื่อแรกคงจะเป็นโบลี่เลยมั้งนะโบลี่เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากๆและก็อันดับสองก็เป็นคูลเลอร์นะครับชอบจากหัวใจเลยหวังว่าคูลเลอร์จะได้รับการรีเมคนะครับ สุดท้ายแล้วนี้นะครับผมก็ได้รู้ว่าการเป็นยูทูบเบอร์จริงๆเนี่ยชีวิตมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดไว้เลยนะครับว่าแค่เล่นเกมก็ได้เงินแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการคิดคอนเทนต์การสร้าง character การทำคลิปให้มันตลกน่าสนใจหรือแม้กระทั่งปกคลิปเนี่ยเรียกได้ว่ามันใช้ทุกเซลล์สมองของผมในการคำนวณทุกอย่างเลยนะครับ แม้แต่ว่าต้องมานั่งดู เอส อี โอ ที่เมื่อก่อนไม่ต้องมานั่งคิดเนี่ยปัจจุบันเรียกว่าคิดเยอะขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วนี้นะครับก็คงไม่มีทุกคนนะครับถ้าไม่มีผมเอ้ยก็คงไม่มีผมถ้าเกิดว่าไม่มีทุกคนนะครับขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ทำการติดตามเรามานะตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ซับแล้วนะครับ ถือว่ามันเป็นจำนวนเยอะมากๆในมุมของเด็กผู้ชายคนนั้นที่ทำคลิป Minecraft มีคนดูไม่ถึงสิบคนซะด้วยซ้ำไปนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นก้าวสำคัญก้าวหนึ่งแล้วก็เป็นก้าวใหญ่ๆที่ผมมีความสุขและก็ดีใจมากๆผมหวังว่าเราจะติดตามแล้วก็โตไปด้วยกันเรื่อยๆได้อย่างนี้ตลอดไปนะครับไปผมคิดว่าคลิปในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยได้กลับมาย้อนดูหรือว่าใครบางคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับแล้วกำลังอยากลองอยากเริ่มเนี่ย หวังว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นไฟดวงหนึ่งเล็กๆให้คุณเนี่ยสามารถไปต่อได้นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือการที่คุณเนี่ยไม่ยอมแพ้นะครับผมเชื่อเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยการที่เราทำไปแม้ว่าผลลัพธ์มันจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินแค่ไหน แต่เราก็ไม่รู้อนาคตนี่ครับว่าวันพรุ่งนี้วันถัดไปอีกหนึ่งปี สองสาม ปีเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มดีเมื่อไหร่ นั่นแหละคือความยากของการทำอะไรสำเร็จสักอย่างนะครับ เพราะงั้นใครก็ตามที่มีความฝันอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นอะไร โปรดอย่ายอมแพ้นะครับ และผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วคุณจะสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างแน่นอน ผมไม่มีทางรู้แทนคุณหรอกนะครับว่าความฝันคุณเนี่ยมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่อย่างน้อยคุณก็จะไม่เหมือนเดิมครับ นี่คือสิ่งที่ผมมั่นใจอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ และก็ขอบคุณสำหรับทุกคนดูเลยในวันนี้เช่นกันนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของเรานะครับ มาดูนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกอ่ะลิ้นพันซะแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ และก็ไปกันต่อสู่ หนึ่งแสน ซับ ซึ่งผมก็มองทีละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไปเลยนะ สองหมื่น ก็คงไม่มาทำคลิปอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ รอก้าวเบิ่มๆแล้วค่อยมาอีกรอบนะ Let's go.